รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
ก็ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่พวกเราเอ่อเป็นศิลปินนะครับ ดารามาร่วมส่งผู้ประสบภัยนะครับ ที่เขาอยู่กันมากี่เดือนนะพลอย
ใช่ อยู่กันมาร่วมสองเดือนนะคะ วันนี้ก็เป็นโครงการของรัฐบาลรวมใจนะคะ
ครับ
ส่งผู้ประสบภัยกลับบ้านนะคะ
กลับบ้านครับผมวันนี้
แล้วก็ เอ่อก็เหมือนว่าศูนย์เอ่อผู้อพยพเนี่ยยังจะเปิดจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้แต่สำหรับผู้อพยพที่แบบว่าเออยังไม่มีหนทางกลับบ้านหรือยังกลับบ้านไม่ได้อยู่ทางศูนย์เนี่ยเขาก็จะจัดหาที่ทางให้อยู่บ้าน
ครับ
แล้ววันนี้เราก็รวมตัวกันมารณรงค์ทำความสะอาด
ครับ
นะคะ กลับบ้านจะได้กลับบ้านอย่างแบบว่าอบอุ่นนะใช่เพราะว่า
เหมือนกับว่าตอบแทนศูนย์อพยพที่ดูแลเรามานาน ก็มาช่วยกันดูแลขัดขัดถูมันหน่อยให้มันแบบว่ากลับมาอยู่ในสภาพเดิมแล้วก็ใช้งานต่อไปครับผม
ครับ
ใช่แล้วก็เหมือนแบบว่ารณรงค์รวมกันแบบว่าฟื้นฟูนะคะ ทุกคนจะได้แบบว่ามีกำลังใจกลับบ้านไปทำความสะอาดทำบ้านให้น่าอยู่น่าอบอุ่นเหมือน
อ่าฮะ
ครับผม
เดิมนะคะ
ครับผม
แล้ววันนี้ใครลงลงลงแรงทำอะไรกันบ้างครับตอน
ครับก็เอ่อวันนี้ก็อย่างที่อย่างที่เห็นนะครับ ก็มีมีการ เอ่อเช็ดกระจกนะครับ แล้วก็ล้างพื้น
ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ
ซึ่งซึ่งที่ศูนย์ราชการนี้เนี่ยสองเดือนที่ผ่านมาที่นี่ก็จมน้ำเหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็เลยเลยเริ่มต้นเอ่อ cleaning day วันนี้นะครับ แล้วก็ส่งผู้ประสบภัยกลับบ้านเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีตัวอย่างทำให้ดูกันนะคะ ว่าทำความสะอาดบ้านนั้นจะเริ่มต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนี้แบบว่าผู้ประสบภัยเห็นพวกเราแล้วแบบรู้สึกยิ้มแย้มยังไงบ้างครับได้สอบสอบถามพวกเขาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อพลอยกับเป้เคยมาเยี่ยมที่นี่แล้วค่ะ ก็มาทำอาหารให้ก็หลายคนก็กลับไปนะคะ หลายคนก็แบบว่าเออดีใจได้เจอพวกเราอีกอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังใจดีกันมากนะคะ พร้อมที่จะกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ย่ใช่ไหม
ใช ก็มีแบบเข้ามากอดบอกว่าจะกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ไหมเขาก็ดีใจพี่
อืม
ใช่
มอสมีใครเข้ามากอดบ้างไหมคะ
มาครับทักทักเป็นณเดชน์ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ ก็ก็ถามเหมือนกันครับว่าวันนี้มีมีร้องเพลงอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมีศิลปินมาเยอะแยะมากมายนะครับที่ศูนย์ราชศูนย์ราชการนะครับ
ค่ะ
ก็ช่วงบ่ายๆไปแล้วเย็นๆก็จะมีคอนเสิร์ตครับ